Mais je pense qu'ici, vous trouvez une place de parking.
Ah.
À mon avis.
À ton avis. Donc, euh, ouais. Mais seulement. Euh,
À mon avis, tu peux encore continuer encore un peu, mais au moins.
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดูเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เขาขายยกโหลอะค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะนี่ ทำไมมันหล่ออย่างนี้วะ เยี่ยมเยี่ยม
Je me vois dans le miroir.
ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายมากนะคะ เพราะคนค่อนข้างจะเยอะ แถวนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเอ่อเป็นกิโลเยอะนะคะ เมื่อกี้บอกผิดค่ะ ไม่ใช่ขายยกโหลนะคะ แต่จะเป็นขายเป็นกิโลค่ะ ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ ทั้งๆที่เป็นมือสอง แต่ว่าคนนิยมกันมากเลยค่ะ ตึกแถวนี้นะคะ คือข้างบนก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนข้างล่างก็บางบ้านเขาก็จะเปิดเป็นร้านขายของนะคะ อันนี้คือวิถีของคนฝรั่งเศสนะคะ ก็ใช่ไม่ใช่หรือผิดยังไงก็ถ้าเกิดคนที่รู้เอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่หรือประเทศฝรั่งเศสนี่ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ก็ยังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เบื่อดำเชยจะน้ำอืม พัดพัดค่ะ